อะไรอ่ะ พี่ทำแล้วพี่อ่ะต้มต้มต้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยต้ม
ต้มป้ามึงเนี่ยโจ๊ก ฝากประกาศบอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิด เอ็ม ซี แก๊งไหนรับโจ๊กเข้าไปผมจะไปตีแก๊งนั้นฝากบอกให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ บอกปากต่อปากให้ผมเลยนะไปถึงให้ไปถึง
ได้ครับ
เอ็ม ซี นะครับเอาคนไหนลานะฝากด้วยนะลานะฝากด้วยนะ
ครับครับ
เออฝากหน่อยฝากหน่อยถ้าเกิดแบบว่าเจอ เอ็ม ซี อะไรก็บอกว่าถ้าเกิดเออไปรับโจ๊กเข้าแก๊งอ่ะพี่จะไปตีนะบอกอย่ารับ กระเป๋า
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ปังจะเดินไปที่ดีดีกว่า หากอยู่กับฉันเสียเวลา
ทำไมไม่นอนอ่ะ ทำไมโจ๊กไม่นอนอ่ะ
สุดท้ายก็คงต้องไป อ๋อเดี๋ยวจะไป
ไปถามทำไมไม่นอน
เดี๋ยวจะไปนอนแล้ว
ฟิตจังเลยนะ
ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง สามสี่ห้า
ไม่ต้องลองก็ได้นะ เคยวิ่งตามรถไหมโจ๊ก
อ่ะแล้วพี่จะลงจากรถยังไงผมล็อกล็อกรถ
<laughs> ไอ้โจ๊กยี่พี่เฉยก็ลงไม่ได้ดิ
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ต้มป้ามึงเนี่ยโจ๊ก
<laughs> อ้าวนั่นเดี๋ยวบอกไม่คิดอะไรจะหงุดหงิดทำไมอ่ะ ดูดิ control รถยังไม่เป็นเลยนี่
รำคาญ
อ่าแล้วบอกไม่คิดอะไรไงจะมีอาการทำไมอ่ะ
ไม่ได้คิดกูรำคาญ จากที่มึงทำกูได้ไหมสัตว์โจ๊ก หืม
เอาดิอ่ะไม่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วมันสนุก
โดนซ้ำไอ้สัตว์ อ๋อ
ฮัลโหล อะไรอ่ะ พี่ทำอะไรของพี่อ่ะ
สัตว์ไม่เข้าล็อก
พี่ทำอะไรของพี่อ่ะ
ถือว่ามึงดวงแข็ง ดวงไม่แข็งตลอดเลยสัตว์โจ๊ก
นี่คือแบบ
ไอ้
ทำพยายามนานหรือเปล่า เอาใหม่เอาใหม่ตั้งลำอ่าดอกนี้
ดอกเนี้ย
ถ้าสมมติถ้าสมมติพี่รอดเนี่ย
เต็มเต็ม
อย่าเดิมพันกันเลยอันเท่าไหร่ถ้าสมมติพี่โดดแล้วพี่รอดอ่ะ
กูว่าดอกนี้ถ้ากูโดดกูตายว่ะไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยซ่อมรถก่อนเฮ้ย
เซ็งสัตว์มันไปแล้วเหี้ยมันใช้ก็ได้เหี้ยรถเหี้ย
อ่ะ เดือดร้อนกู
ใช้ได้เหี้ยรถเหี้ยได้แม่ง
โอ้ กูเชื่อแม่งเลย กูเชื่อแม่งเลยไอ้สัตว์
ไปอ่ะช่วยไหม
คือจิตใจเอ้ย เฮ้ยอย่าดันไป เอา อะ แรงพี่มันแบบช่างน้อยนิดยิ่งนัก คือพี่ต้องการอะไรวะเอ้ย คือผมอยู่หน้าแล้วผมเสียเปรียบดิ
มือกูว่างนะ เอาจริงมือกูว่างนะเอาจริง
เฮ้ยอย่าชนดิน่าจริงอย่าชนดิ เอางี้พี่สลับมาอยู่ข้างหน้าได้ปะเอาไหม
ไม่เอาไอ้สัตว์กูเก็บลงเดี๋ยวลงน้ำ
อย่า
ไอ้โจ๊กแรงมึงน้อยนิดว่ะไอ้น้องนี่แหละเขาเรียกว่ามาเฟียสูตรขาวโว้ย
โอ้ยเหี้ยเข็นไม่ไปนะไอ้สัตว์เลย
ไอ้กูโอ้ย
นี่ พี่ตำรวจผมแย่เล่นกันคือผมมาด้วยกันผมจะไปแทงเขาทำไม
ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
คือ คือคือผมมาด้วยกัน คือผมมาคือเขาอ่ะมาเข็นรถผมลงน้ำเนี่ยก็เห็นเห็นอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลเลยครับ
เนี่ยเนี่ย ไม่ครับขออนุญาตนะคุณต่อหน้าต่อตาผม
อ้าว
เอาโจ๊ก
เลย
เป็นไงไอ้สัตว์เล่นเป็นเป็นเรื่องกูว่าแล้ว
นี่ออกออกช่างไปก็ทำผิดแล้วเหรอ
กูว่าแล้ว เป็นเรื่องกูโดนและกูก็โดน และกูก็โดนจับ กูจะไปนอนกูก็ไม่ได้นอน นี่แล้วทำไมต้องมามอบตัวด้วยอ่ะ
ก็ อยากติดคุกอะ อยากมีรูปชุดสวยๆมั่งอะเห็นเขาบอกว่าชุดชุดติดคุกอะน่ารัก
อยาก จุดติดคุกน่ารัก
<laughs> เห็นน้องส่งมาอวดอยากจะมีบ้าง เอาคุณบอกเขา
เออ
เกี่ยวกับแอนเจล
ไปเลยรถคุณจูนมาไม่ไม่โอเคอะ
ใช่จนผมหายอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่เกี่ยวกับเอ่อ
ผมงงเลยอ่ะ
ก็
เขียน
คุณ
ไปบอกจ้างดิ
เขียนประกาศประกาศหมาย
เอ้าอ๋อ
อันนี้คือเป็นแฟน
เรียกประกาศหมายจับ
คุณเออ
กันเหรอ
เออเออเพื่อนเพื่อน
น่าจะไม่ใช่เนี่ย
เพื่อนค่ะเพื่อนค่ะเพื่อน
เอ่อสอบถามนิดนึงค่ะ
คือถ้าสมมติมอบตัวกับตำรวจติด
อ่
ค่ะ
คุกนะแต่ถ้ามอบตัวกับผมมันติดใจนะบอกให้
า โคเคน เอ่อ
<laughs>
โคเคนนี่ลดลดเวลาจำคุกด้วยไหมอะ
ผมผมอยากเล่นมุกอย่างคุณบ้างอ่ะคุณ
หัวเราะ หัวเราะใส่ผมเฉย
ใช่
โดนขู่ฆ่าครับโดนโทรมาขู่ฆ่า
นี่ครับ เชิญข้างในครับเชิญข้างในเลยครับเชิญข้างในเลยครับ
โดนโทรมาขู่ฆ่าด้วยครับ
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเล่นใหญ่แล้วไอ้สัตว์เล่นใหญ่แล้ว
อ่าเรื่องเหตุการณ์นะผมไม่ถามนะเพราะผมเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
คือตอนเนี้ยคุณเฉินจะเอาเรื่องเขาไหม
ครับ
ยอมความไหม คือว่าจะหรือว่าไม่ยอมอ่ะ
ผมเอาเรื่องเขาเดี๋ยวออกเขาก็ไม่เอาเรื่องผมอะครับผมงั้นผมไม่เอาเรื่องดีกว่าครับแต่ว่าผมออกไปผมก็ต้องโดนกระทืบอีกใช่ไหมครับถ้าเขามากระทืบผม
อ่า
พี่ตำรวจดูนี่ดูหัวหน้าแก๊งมาเฟียดูมันพูดจาแบบนี้อ่ะเชื่อมันเหรอ
แต่คุณตำรวจก็เห็นใช่ไหมครับคุณตำรวจเห็นใช่ไหมครับ
ดูสภาพผมนี่ไปสู้ใครเขาได้เนี่ยพี่ตำรวจดูสภาพผมสิ
แต่แต่จากที่ผมเห็นก็คือคุณไปแทงเขาก่อนนะ
ขอบคุณครับ
คือผมอยากให้เขาไปนอนโรงพยาบาลไง
ดูสิครับคุณตำรวจเขาพูดอย่างนี้หมายความว่า
อยากให้หมอให้ยาแก้แพ้อ่ะ
ดูสิครับคุณตำรวจดูเขาพูดสิครับ
จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดหวัง
คุณตำรวจดูเขาพูดครับ
อ่างั้นผมแจ้งคดีให้ฟังเลยนะเป็นคดีทำร้ายร่างกายนะครับคือในกรณียอมผู้เสียหายยอมความเนาะก็ปรับสามพันจำคุกสองชั่วโมงนะครับ
โอ้โหไอ้ที่ยอมยังไงวะเฮ้ยมันยอมประเภทไหนวะเฮ้ยสองชั่วโมงอ่ะ
ถ้าเกิดไม่ยอมแล้วครับแล้วถ้าเกิดไม่ยอมมันเท่าไหร่ล่ะครับชั่วโมงหกพัน
ถ้าไม่ยอมปรับหกพันจำคุกสามชั่วโมงครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดผมไม่ยอมล่ะครับ
ไม่ยอมก็เรียกได้ครับได้ครึ่งหนึ่งของค่าปรับ
เรียกร้องอะไรไปเขาก็ไม่เลิกกันหรอก
เฮ้ยคุณตำรวจไม่เอาครับผมยอมความยอมความครับ
ครับผมงั้น
นี่ น้องครับรู้จักกันครับรู้จักกันครับ
เดี๋ยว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 ยอมยอมความคือติดคุกไหม
ติดติดติดครับ
ไม่ได้แต่
โอ้ยเหี้ยติด
โชคดีน้องรัก
ขออนุญาตนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ
หนึ่งชั่วโมงเอา หนึ่งชั่วโมง
ถ้ามึงไม่แทงกูก็จบไปแล้วมึงแทงกูทำไมก็ไม่รู้
ทำสมาธิเดี๋ยวผมไปทำสมาธิรอ ก็พี่ผลักรถผมลงน้ำอ่ะ โอ้โหหนึ่งชั่วโมง เรียบร้อยเล่นกันจนเป็นเรื่องดีตำรวจไม่ค้นตัว เอ้า โธ่ โธ่ไอสัตว์เอ้ยกูเชื่อเลยว่ะ